สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องเสี่ยเอ็ม channel ครับมื้อนี้จะมา พามาเบิง ปั่นนาคือเก่าแหละครับ ช่วงนี้ ฝนบ่ตกครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับฝนบ่ตกบ่ตกจักเทื่อ สังเกตเลยครับ ไงกรุบครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับในช่องเสี่ยเอ็ม channel ครับผม มื้อนี้บ่ได้มาคันเดียวครับมาสองครับมาสองคันคือเก่าครับ นี่ครับ ตีคู่กันครับมื้อนี้ ล้อโตเก่าแล้วครับ ปั่นครับมื้อนี้ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับฝากนะครับฝากช่อง ของน้อง MU 57เขามีช่องของเขา แม็ก ลูกชาวนา channel ครับฝากเข้าไปเบิ่งฝากเขา ไปกดไลค์กดติดตามกันนำแน่ ถอดใบมีดครับทั้งสองคันเลย เพื่อเวลาเลี้ยวเวลาอย่างมันจะคล่องกว่าบ่ถอดครับอีกอย่างหนึ่งมันบ่มีเสียงดังโคงเลงโคงเลงครับ นี่ครับมาแล้วครับ ฝนบ่ตกครับจักบ่ได้ตกจักเที่ยเลยฝนไงกุ๊บครับ57ล้อตัวครับ ปั่นอย่างเดียวช่วงนี้ครับ นี่นะครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องเสี่ยเอ็ม channel ครับ ครับช่องของ โอ้เสียงพอดังเกิน แม็กลูกชาวนา channel ครับโอ้เอิ้นยากก็ดีซื้อดีครับยาว นี่ครับระบบมันเป็นที่ครับ ระบบลอตเตอรี่บ่เหมือน บ่เข้าใจกัน เหยียบคาดปุ๊บ เขา PTO มันจะหมุนอยู่นั่นแหละครับมันจะบ่หยุดตามเขาเหยียบคาด มันจะหมุนของมันเองครับ ดี อย่างหนึ่งก็คือเวลา หญ้าหลายครับเหยียบคาดปุ๊บปล่อยมันปั่นอยู่นั่นแหละครับนี่ครับนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเหยียบคาดจะเป็นตรงนี้ครับ เยี่ยงครับ หญ้า ของยันมาอยู่เป็นแบบนี้ครับเหยียบคาดนี่คืออยู่ด้วยกันเลยดิครับ เหยียบคาดปุ๊บเขาวิดีโอดิหยุดเลยครับบ่สิบ่ทำงานเลยครับ นี่ครับคนขับคล่องแล้วครับคนขับ ขับทุกมือครับปั่นทุกมือ เดี๋ยวนี้คล่องแล้วครับ อันนี้ครับโหดๆครับล้อโตโบใหญ่ครับ หอนดีครับหอนไก่นะครับได้ยินเสียงทำนี่หอนไก่นะครับ เสียงหอนนี่ได้ยินไก่ครับ น่าเล่นนะครับรุ่นนี้ครับ57ล้อโตครับ57น่าเล่นครับ นะครับเอาเหยียบขึ้น <laughs> แขวหักไปแล้วครับแขวเดินข้างขวาครับเนี่ย ไปแล้วครับ หักอยู่ใส่วู ไงกรุบเลยครับ จะเสร็จแล้วครับงานนี่ อันนี้ น่าจะเป็นโลซี่ครับ นี่ครับเหยียบคาดนี่ครับ โลซี่รอบ 2,000 2,500 3,000 ได้อยู่ครับ แกบอกแกปั่นรอบ 3,000 อยู่ มันบ่เด้งครับแบบ ก้อนขี้ไถแข็งล้อโตเงี้ยเวลาเหยียบ ก้อนแข็งมันจะบ่ค่อยเด้งปานใดเลยครับล้อโตมันได้เปรียบอยู่ครับ ใครก็ล้อธรรมดา มันจะ นะมันจะบ่เด้งคักปานใด คุ้มครับ270 บาท ปันครับคุ้มครับ พอไปได้ครับ270 บาท เสียงกระติกน้ำครับ ผมนี่ยันลงหลายเทื่อแล้วครับกระติกน้ำนี่ อันนี้มันบ่แตก จักเทื่อ สำหรับคนที่เข้ามาชมครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับในช่องเสี่ยเอ็ม channel ครับครับอีกช่องหนึ่งของน้องครับ MU57 แม็กลูกชาวนา channel ครับเอิ้นยากอีหลี จบไปแล้วครับงานนี้ โอ้โอ้โอ้ มูลอุ้ยปุ้ยครับ เสียงทอบ่ดังเลยครับเสียงทอ เหมือนทอเดิมๆเลยครับไอ้ ตามที่ฟังเสียงที่ว่าธรรมดาโบมาน้ำรถนี่ จะดังปิ้วๆแล้วก็ที่ ดังแรงครับ น่าจะเป็น M60 นะครับนู้นไกลๆนู่น นู่นไกลๆนู่นที่อุ้มไม่กันอาจจะเป็น M60 มาจากไสบ่รู้ครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อครับรถคันนี้ครับ ส่วนมากเห็นอยู่สองคันนี่ครับ
สิบบ่วะ สิบบ่ได้วะ
ไม่รถยาบ่
ปันวะ
รถยามั้ง
ปัน
แม่น
บ่เคยเห็นวะ
แตกเบิดหลังคา <laughs> นี่ครับ กิ่งไม้ครับอันตรายครับหลังคาแตกกันไป หลายคันแล้ว อันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับเก็บงานรอบเก็บมุมรอบสุดท้ายก็ออกเลยครับ นี่ครับครับซุมือคล่องแล้วครับ เก็บงานได้การแล้วครับเรียบเนียนเรียบร้อยแล้ว โอเคแล้วครับผ่านแล้ว นี่ครับคนเราครับแล้วก็ครับซุมือเดี๋ยวมันก็ชิ้นมันก็อ่านหน้างานออก มันก็ออกงานแล้วก็ออกมาสวยครับ
ไอ้นี่ข้ามหลายวะ ข้ามหลายโพดวะ
ไงกลุ่มเลยครับพอเห็นฮอดรถละ ขนาดล้มๆไม่นี่ครับ โอ้ก่อนจิไถถือฝนครับก่อนจิไถถือฝน แข็งแล้วครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นโลซี่แหละผมว่าไอ้โลไอ้ข้างบนนี่ผมว่าจะเป็นโล ไห้หนึ่งแหละครับ เพราะว่ามันได้ยินเสียงเฟียงไหมครับโลซี เฟียงมันจะหอน
ไอ้นี่ปั้นยากเหรอวะ
ปัญญาครับปัญญากินแข็ง ถึงไอ้ ช่วงไปไถมันอาจจะเป็นในขี้ตม ประมาณนี้แหละครับ มันบ่แห้ง สำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับในช่อง เสี่ยเอ็ม channel ครับ ในช่องของ โอ้เว้ายากอีกแล้วช่องเพิ่นเนี่ย แม็กลูกชาวนา channel ครับ จากไปตั้งหยังดอกชื่อ เว้ายากก็ดอก ว่าพูดถึงโบกันอยู่ เมื่อกี้นี่ นี่ครับเสียงมันบ่ค่อยดังยังกระท่อเดิมโรงงานเลยครับแต่ว่าเสียงกู้กู้น่ะมันจะออกไกลนะครับเป็นเทอร์โบของวีจีครับ ผู้ใดสนใจติดต่อนะครับเทอร์โบครับสามารถติด
ผม
สอบถามมาได้นะครับ
ครับ
มีบริการนอกสถานที่นะครับผม
ครับผม ครับ
สำหรับคนที่สนใจนะครับ
ไอ้เบิ้งครับบ่รู้ว่ามื้อแลงผมสิค่ำบ่ครับ ว่าที่ผมค่ำ
รถตัวนี้ ซื้อมือสองมาแล้วมาแต่งเองนะครับผม มาตีฝาตีบอดี้ไหมครับ เพิ่นเฮ็ดเองเลยครับเจ้าของรถ ติดสร้างครับ พูดครับยันมาอยู่ข้างบนครับ จวดเลยพูด แล่นรอบ 2,000 นี่ พอแล้วครับ ยันมาครับ31รอบสามรอบ 2,000 นี่ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ที่พอแค่นี้ก่อนครับเพราะว่าผมจะได้ไปขึ้นเลยรถไอ้ ดูครับยันมาขั้นนู้นครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมฝากกันเลยครับกดไลค์กดติดตามครับในช่องเสี่ยเอ็ม channel ครับในช่องแม็ก ลูกชาวนา channel ครับฝากนะครับในสองช่องไหนครับผม ขอบคุณครับ